อ่ะเจอกันอีกแล้วนะครับพี่ๆนะวันนี้น้องแนะนำสินค้าดีๆแบบนี้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร บีลีฟกลูต้าพลัส นั่นเองนะครับพี่ๆตัวนี้เลยนะราคาเพียง 124 บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆฟังไม่ผิดนะ124 บาทเท่านั้นเลยพี่ๆนะเปิด flash sale ให้แม่ๆนะตอนนี้เลยนะฮะ2กระปุกจาก 1,180 วันนี้เหลือเพียง 124 บาทนะแม่ๆฟังไม่ผิดนะโปรโมชั่นนี้เฉพาะในไลฟ์ของเราเท่านั้นต้องรีบกันแล้วนะฮะอ่ะตัวนี้นะ1กระปุกมีถึง 20 แคปซูลนะฮะสารสกัดอัดแน่นเลยถึง 11 ชนิดนะฮะแม่ๆไม่ว่าจะเป็น L-กลูตาไทโอนนะฮะ L-ซิสเทอีนนะไม่มีโอมีทั้งตัว zinc มีทั้งตัว CoQ10 นะฮะพี่ๆสารสกัดจากองุ่นมะเขือเทศนะแม่ช่วยชะลอวัยต่างๆเนาะพี่ๆเนาะโอต้านกงต้านแก่ต่างๆริ้วรอยต่างๆนะแม่ 124 บาทเท่านั้นเลยนะคะพี่ๆนะฮะโปรโมชั่นนี้มีจำนวนจำกัดนะพี่ๆต้องรีบตุนกันแล้วนะฮะวันนี้นะทานเพียงวันละ1แคปซูลเท่านั้นเลยพี่ๆนะพี่ๆก็จะให้รู้สึกถึงผิวเนียนนุ่มเนียนใสเลยพี่ๆฝ้ากระจุดด่างดำก็ดูจางลงเลยพี่ๆนะใครผิวคล้ำดำเสียเชิญทางนี้ได้เลยจ้ะพี่ๆกดกันได้เลยนะ124 บาทเท่านั้นเลยแม่นะปกติเนี่ย2กระปุกเขา 1,180 เลยนะพี่ๆวันนี้ลดเหลือเพียง 124 บาทเท่านั้นนะฮะสินค้ามีจำนวนจำกัดนะแม่นะพี่ๆทุกคนนะฮะใครอยากให้เฟรมแนะเนยพี่ๆนะแนะนำสินค้าดีๆแบบนี้ก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะแม่นะแต่ตอนนี้เลยแม่ต้องรีบกดแล้วจ้ะเพราะว่าสินค้าเหลือน้อยแล้วนะแม่นะกับ บีลีฟกลูต้าพลัส นะแม่ 124 บาทเท่านั้นเลยแม่นะได้2กระปุกแบบนี้เลยแล้ว1กระปุกมีถึง 20 แคปซูลนะแม่นะ2กระปุกก็เลย 40 แคปซูลแบบนี้แม่ทานกันได้ยาวๆเลยนะใครที่แบบว่ามีปัญหาเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องผิวคล้ำเสียต่างๆนะแม่ฝ้ากระจุดด่างดำไม่ว่าจะเป็นมลภาวะที่เราเจอเนาะแสงแดดหรือความเครียดนะแม่นะตัวนี้เลยพี่ๆนะมี L-กลูตาไทโอนแล้วก็ L-ซิสเทอีนนะพี่ๆโคเอนไซม์ Q10 นะสารสกัดจากพวกองุ่นเชอรี่ต่างๆนะแม่ช่วยชะลอวัยต้านแก่ได้อย่างดีเลยแม่ 124 บาทเท่านั้นเลยนะพี่ๆนะอ่ะแม่ๆอ่ะรีบกันได้เลยนะพี่ๆอุ้ยเหลือไม่กี่ออเดอร์แล้วนะแม่ออกรัวๆเลยนะฮะสินค้านี้จำนวนจำกัดเท่านั้นเปิด flash sale ให้ตอนนี้เลยต้องรีบแล้วนะแม่124 บาทเท่านั้นเลยนะฮะ2กระปุกจาก 1,180 นะแม่นะพี่ๆเนาะตอนนี้สินค้าออกรัวๆเลยนะแม่นะอ่ะกูต้าตัวนี้เลย บีลีฟกลูต้าพลัส นะคะพี่ๆเนาะนะฮะใครที่แบบว่ามีปัญหาผิวนะพี่ๆเนาะที่ไม่สดใสผิวหมองคล้ำนะฮะพี่ๆเนาะฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆดูจางลงนี้เลยนะฮะพี่ๆเนาะไม่ว่าจะเป็นสภาพมลภาวะต่างๆที่เราต้องเจอนะแม่เนาะหรือนี้เลยนะครับพี่ๆความเครียดจากการทำงานเนาะแม่แดดตอนนี้คือแรงมากเลยมีนะครับพี่ๆนะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีๆแบบนี้พี่ๆเนาะติดตัวกันไว้นะแม่นะนะฮะแม่ๆออกรัวๆกันเลยพี่ๆนะใครได้ถูกกว่านี้บอกมาได้เลยนะจ๊ะแอดมินบอกว่าตอนนี้นะพี่ๆออกกันรัวๆเลยเหลือไม่กี่ออเดอร์แล้วนะฮะกับ บีลีฟกลูต้าพลัส นะพี่ๆ2กระปุกจาก 1,180 ตอนนี้ลดเหลือเพียง 124 บาทเท่านั้นเลยพี่ๆนะอัดสารสกัดมาให้แบบแน่นถึง 11 ชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็น L-กลูตาไทโอน L-ซิสเตอีนนะพี่ๆเนาะตัวโคคิวเทนต่างๆนะสารสกัดจากพวกองุ่นมะเขือเทศเชอร์รี่นะแม่ช่วยชะลอแก่ต้านแก่ต่างๆเนาะแม่เนาะ124 บาทเท่านั้นนะแม่ได้ไป 2 กระปุกแบบนี้นะ40 เม็ดทานกันได้ยาวๆเลยอะแอดมินบอกว่าเหลือไม่กี่ออเดอร์แล้วแม่ๆต้องรีบกันเลยนะพี่ๆนะเดี๋ยวน้องจะปิด flash sale แล้วนะ flash sale สินค้าตัวนี้มีจำนวนจำกัดนะแม่นะฮะราคาจะดีดไปที่ 1,180 เลย ตอนนี้บีลีฟกลูต้าพลัสของเรานะแม่เหลือเพียง 124 บาทเท่านั้นแม่ๆต้องรีบกันได้เลยนะจ๊ะอ่ะตุนกันได้เลยจ้า